ฉมวกเพชรช่อชมวง ขวามือชัยเดชเกียรติชาญสิงห์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ที่เวทีราชดำเนิน กางเกงน้ำเงินครับชัยเดชเกียรติชาญสิงห์อายุยี่สิบปีจากบุรีรัมย์ครับอดีตแชมเปี้ยนรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับแล้วก็เสียแชมป์ให้ฉมวกเพชรอย่างพลิกล็อก เป็นต่อสิบหนึ่งครับถูกหมัดน็อก วันนี้ตามล่าล้างตาฉมวกเพชรแชมเปี้ยนเข็มขัดเก้าเส้นเจ็ดรุ่นครับ อายุสามสิบสองปีจากชลบุรีคุณนิวัฒน์ครับผู้จัดศึกคราวนี้และผู้จัดการของฉมวกเพชร ยกที่หนึ่งและสองรวมกัน ขึ้นมาผู้ชมให้กางเกงน้ำเงินครับได้เปรียบห้า สี่ สาม สองครับเพราะว่าหนุ่มกว่าถึงสิบสองปี หนากว่าใหญ่กว่านะครับ ปักที่หน้าขากางเกงว่าขออีกทีเพราะว่าแค้นใจครับคราวที่แล้วนี่สองยกเป็นต่อถึงสิบหนึ่งครับยกสามไปพลาดโดนหมัดซ้ายน็อกเลยครับ นี่ชูชัยเกียรติจันทร์สิงห์ครับมาเชียร์กางเกงน้ำเงินอยู่ด้วย วางแข้ง ชัยเดชนี่หมัดหนักนะครับเตะเจาะยางก็ดีอาวุธมีเยอะในขณะที่ฉมวกเพชรนั้นอดีตนั่นคือขุนเข่าคอมพิวเตอร์ครับมวยบู๊บุก แล้วก็ห้าวหาญเหลือเกินแต่ว่าพออายุสามสิบสองแล้วก็เปลี่ยนเป็นมวยบุญครับ เล่นข้างเชือกเลาะข้างเชือก ชกในแบบตั้งรับแล้วครับไม่บุกไม่บู๊เหมือนเดิมแล้ว สังขารเปลี่ยนไปแล้วครับก็ต้องปรับสไตล์ให้เข้ากับสังขารจะไปบู๊เหมือนเดิมไม่ได้ ชัยเดชก็ชวนทะเลาะครับเดินเข้าไปจ้วงหมัด ดูครับฉมวกเพชรนั่นแก่แล้วนะครับสามสิบสองแต่ว่าเป็นสามสิบสองยังแจ๋วเล่นข้างเชือกครับ ท่านผู้ชมดูลีลาวันนี้ครับว่าฉมวกเพชรเก๋าขนาดไหนนะครับ เข้าในนี่ชัยเดชชวนทะเลาะเข่าครับฉมวกเพชรไม่สู้เข่าวันนี้ กอดให้กอดแต่ว่าไม่ตีด้วยครับอาศัยการขืนแล้วก็ป้องกันอย่างเดียวครับไม่ใช้แรงโดยเปล่าประโยชน์วางแข้งซ้ายเน้นๆชัยเดชชวนทะเลาะครับ เดินเข้าไปหาฉมวกเพชรสังเกตนะครับว่าใช้แยบขวาแล้ววนหนีแล้วใช้ดักแทงดักเตะ ดูครับแยบรบกวนทำลายจังหวะครับดึงเอาแล้วครับบวกเป็นบางโอกาส ไม่ปะทะโดยไม่จำเป็นครับใช้ฉาบฉวยแล้วก็เน้นในบางจังหวะ ชัยเดชชวนทะเลาะอีก ต้องชวนทะเลาะครับหนุ่มแน่นกว่า เสียแชมป์ให้ฉมวกเพชรไปนะครับอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ สองยกเป็นต่อถึงสิบหนึ่ง ดูฉมวกเพชรครับหมัดขวาหน้าของเขานั้นแยบทำลายจังหวะเก่งเหลือเกินครับยกบังเอาไว้ เดินบี้เหมือนเดิมติดตลอดชัยเดช ดูครับว่าความสดจะบดความเก๋าได้หรือเปล่าวางแข้งซ้ายแล้วก็หมุนออกไป ฉมวกเพชรชกนี่แต่ละดอกแต่ละเม็ดนี่เน้นตลอดครับแล้วไม่ออกพร่ำเพรื่อหมุนออกมาหมุนไม่หมุนเอาแล้วครับหมุนออกมา แยบดูครับแยบขวานี่ทำลายจังหวะดีเหลือเกินนะครับ พยายามจะเขี่ยข้างล่างกอดครับชัยเดชตีเข่าฉมวกเพชรไม่ตีสู้นะครับเกรงแล้วก็บังอย่างเดียวครับ ขุนเข่าคอมพิวเตอร์วันนี้ไม่สู้เข่าครับวางแข้งซ้ายเน้นๆอีกทีหนึ่งแล้วก็ถอยออกมา จ้วงท้องเอาละครับต่อยท้องเล่นท้องชักจุกเหมือนกันครับต้องถอยเน้นท้องเอาละครับตบข้างบนฟันศอกดักหมดยกพอดี แหมโดนต่อยท้องจุกเลยครับหมัดขวาเข้าท้องต้องถอย ดูครับ วางแข้งซ้ายเน้นๆแล้วแทงเข่าดักแล้วก็วนออกไปครับ ไม่ปะทะโดยไม่จำเป็น แทงเข่าดักดูครับ ใช้จังหวะดักเอานะครับลูกนี้ครับจุกครับโดนทุบท้องจุก ต้องถอยเลยครับ ชัยเดชรู้นะครับว่าฉมวกเพชรจุก เดินตุยท้องแล้วตบข้างบนแหมบวกศอกเหมือนกันพอดีหมดยกที่สอง คุณชาญสิงห์ครับมาสอนชัยเดช สั่งให้หวดล่างก่อนให้เจาะยางก่อนครับ ธวัชชัยบ้านบึง ถามว่าเมื่อกี้จุกหรือเปล่า บอกว่าถ้าไม่จุกแล้วให้แทงสวนกลับไปเลยแทงเข่าสวนกลับไปเลย ยกที่สามครับหมดยกที่สองชัยเดชยังต่อเท่าเดิมครับห้าสี่สามสอง ผู้ชมเชื่อในความสดนะครับ ยกนี้นี่คุณชาญสิงห์สิงห์บดินทร์ครับบอกชัยเดชให้เตะขาก่อนครับให้ฟาดล่างหวดล่างก่อน ได้ไม่ได้ครับ มีคุณอายีครับ เป็นชาวฝรั่งเศสแล้วก็เพื่อนรักของฉมวกเพชรเขานะครับ พยายามจะเจาะยาง เจาะยางครับแม่ฉมวกเพชรยกบังเลยครับไขว้ขาบังไว้เลยวางแข้ง ล็อกล็อกแม่จะศอกทัดมาระยะประชิดชัยเดช แม่วันนี้ชัยเดชมาแววตามุ่งมั่นพยายามเจาะยางแต่ว่าฉมวกเพชรบังเอาไว้ตลอดครับ ยิงหมัดวางแข้งโอ้โหเข้าก้านคอโอ้โหสุดเลยเป็นชุดแทงเข่าทีหนึ่งฟันศอกยิงหมัด เอาละครับพอเขาไม่สุดต่อไปก็ถอยออกมาก่อนไม่โหมครับรู้ว่ากำลังตัวเองนั้นมีไม่เยอะ อายุสามสิบสองแล้วครับชกมวยมายี่สิบปีแล้วนะครับฉมวกเพชร ชกตั้งแต่อายุสิบสองขวบอือหือ ชัยเดชเดิน ทะเลาะได้ไหมเอาละครับถีบยันเอาไว้ดูครับเล่นข้างเชือกครับพิงเชือกไว้เพราะว่าตัวเองนั้นแรงปะทะสู้ไม่ได้ แล้วก็ใช้จังหวะฉาบฉวยหมุนวนแล้วก็เลือกเน้นเป็นบางจังหวะยับขวารบกวน หมัดขวานั้นไม่แรงแต่ว่าทำลายจังหวะดีเหลือเกินครับ ยับทำให้ดูครับยับทำให้หมัดขวาของชัยเดชนั้นออกลำบากเลยครับ วางแข้งดูครับเลือกออก ชัยเดชเดินเจาะยางยกบังเอาไว้อีกเจาะไม่ได้ครับแทงดักแล้วหมุนวน แม่วันนี้ฉมวกเพชรชกละเอียดมากนะครับ ชัยเดชเข้าไปแม่ เข้าเร็วออกเร็วเหลือเกินฉมวกเพชรหนีเร็วครับ ยกบังเอาไว้อีกเตะไม่เข้าครับดูครับ ยกบังยกบังอีกดูครับ เจาะยางไม่ได้ครับเอาแล้วครับโดนหมัดขวาไปทีหนึ่งเฉยๆ ชัยเดช เดินสาวหมัดโดนแทงเข่า ต้องเดินให้เร็วกว่านี้แม่อัปคัตไม่ถึงครับสั้นไปวางแข้ง ว่าเก่งกาจน้อยเกียรติวัฒน์ครับเพื่อนเลิฟของฉมวกเพชรก็มาสั่งให้สาดแข้งเลย ดูการหมุนวนดูครับหมุนวน แล้วเข้ามุมอับนี่ไม่ตกใจนะครับฉมวกเพชรทุกครั้งที่เข้ามุมอับนี่สายตายังมองแล้วก็ทำให้ดูครับหมุนตัวทำตัวให้เล็กลงครับย่อตัวห่อตัว ดูครับเข้ามุมอับแล้วนะครับ สายตาไม่มีกระพริบครับถีบยันเอาไว้ไม่ตกใจด้วยครับ ดูครับโยกหลบได้ นี่แหละครับมวยกระดูกดีเป็นอย่างนี้ครับเข้ามุมอับแล้วไม่ตกใจ พอไม่ตกใจนี่มีสติจะหลบจะล่อจะหลอกนี่ทำได้ทุกอย่าง แม่วันนี้ชัยเดชลำบากเลยนะครับ ความสดหมดความเก๋าลำบากแล้ววันนี้ โอ้โหเน้นแข้งซ้ายครับ ไม่ออกพร่ำเพรื่อครับฉมวกเพชรนี่ออกเนื้อจริงๆ เพราะว่าอายุเยอะแล้วครับพร่ำเพรื่อไม่ได้ขีบเข่าและแม่ทัดมาลายระยะประชิดหมดยกพอดี ผู้ชมปรบมือเลยนะครับ ว่านักมวยอายุสามสิบสองปีครับชกมวยมายี่สิบปีครองแชมเปี้ยนนะครับโอ้โหลูกนี้ครับเข้ากราม เกือบหล่นเลยนะครับฉมวกเพชรเห็นแล้วครับ ใส่ย้ำใหญ่เลยครับแต่รู้ว่าเขาสดเขาไม่สุดไม่หวบต่อไปแล้วก็ถอยออกมาครับ โหมากไม่ได้เดี๋ยวหมดแรงดูครับออกแข้งซ้ายเนื้อจริงๆ คุณธวัชชัยบอกว่าให้ขยับหลอกขยับหลอก ให้ขยับหลอกแล้วแยบแล้วก็สาดแข้ง ให้ขยับหลอกบ้างครับ หมดยกที่สามครับฉมวกเพชรคุมสถานการณ์ได้นะครับได้เปรียบถึง เจ็ดสอง ผู้ชมมั่นใจแล้วว่า ไอ คิว นั้นเหลือเกินกระดูกนั้นเหลือกิน แม่ดูครับหมุนวนเป็นวงกลมนะครับ ทำให้ชัยเดชนั้น ตามลำบากต่อยไม่ถูกหาไม่เจอเลยนะครับ และดูครับเข้ามุมอับสายตานี่เหลือเกิน ดูครับอืตาดีมาก นักมวยนี่ถ้าไม่ตกใจไม่หลับตาสักอย่างนี่แม่สติยังดีอยู่ครับดูครับ ดันออกไปแม่เททิ้งเลย วันนี้ชัยเดชลำบากเลยครับ แม่ไฟที่แล้วไม่น่าเชื่อนะครับสองยกเป็นต่อสิบหนึ่ง ยกที่สามพลิกล็อกกลปี้เลยครับโดนหมัดซ้ายแพ้น็อกเสียเข็มขัดแชมเปี้ยนให้ฉมวกเพชรไป มาถึงไฟนี้ทุกคนก็มั่นใจว่าชัยเดชเหนือกว่าเยอะครับแต่ว่าฉมวกเพชรเตรียมทำการบ้านมาเนียบจริงๆครับดูครับ ดูครับดูกันโยกหลบไม่มีตกใจครับหมุนวน ชัยเดชชกลำบาก จะปล้ำเข่าฉมวกเพชรไม่สู้เข่าแต่ว่ากันเข่าไว้แบบคลาสสิกจริงๆครับยกตามตลอดตีไม่เข้าครับ ฉมวกเพชรรู้ตัวนะครับไปสู้เข่าปล้ำเข่าตีเข่าเขานี่เดี๋ยวก็หมดแรงไม่ตีดีกว่าป้องกันตัวอย่างเดียว ดูเข้ามุมอับครับสายตานี่เหลือเกินจริงๆไม่ตกใจครับดูครับมีการย่อตัวห่อตัวให้เล็กลงหมุนออกมาพลิกออกมา สังเกตนะครับปล้ำฟัดกันแล้วนี่ฉมวกเพชรจะไม่โต้เข่าไม่สู้เข่านะครับ จะล็อกเอาไว้กอดเอาไว้บังอย่างเดียวครับ ยกบังเอาไว้ มวยเข่านี่แหมถ้าไปสู้เข่าแล้วนี่หมดแรงเลยนะครับเกร็งทั้งแขนทั้งตัวทั้งขา เดี๋ยวเดียวหมดแรงเลยครับฉมวกเพชรรู้ดีว่าตัวเองนั้นแรงมีไม่เยอะ เลือกเน้นเอาดีกว่าครับเอาครับดูครับโหนตัวด้วย แกะออกมาครับ แม่วันนี้ชกละเอียดจริงๆครับอือหือแทง ชัยเดชนี่แม่เดินจริงนะครับแต่ว่าทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ดูดึงตัวโยกตัวครับ วันนี้ฉมวกเพชรอาจจะเหนื่อยมากแต่ว่าเจ็บน้อยครับ ดูครับ แม่หาไม่เจอเลยนะครับวันนี้ลำบากเลยครับล็อกเอาไว้ พอโดนต่อยท้องในแกย่อตัวบิดตัวห่อตัวทำให้ตัวเล็กลงเป้าเล็กลง ถึงตรงนี้แล้วชัยเดชลำบากแล้วนะครับ ดูครับทำอะไรก็ลำบากแล้วโดนดันอีก โอ้โห ดูครับเกือบก้านคอครับอือขาอ่อนเลยครับ เกือบไปแล้วครับ แม่ลำบากครับ อ้าวฉมวกเพชรเล่นเลยครับเหนือเลยครับ แม่ออกลีลามาจากแม่สอดแล้วครับเหนือจริงๆอื ไม่น่าเชื่อครับมวยอายุสามสิบสองอายุมวยยี่สิบปีครับชกได้ขนาดนี้ วันนี้นี่เหลือเฟือจริงๆครับทั้งฝีมือทั้งจังหวะทั้งลีลา ชัยเดชนี่มา ทำอะไรไม่ได้ครับไฟนี้โอ้โหดูครับชนแข้งครับ วิ่งไปชนตอเนี่ยครับหมดยกที่สี่ จากขุนเข่าคอมพิวเตอร์ครับเป็นพ่อบานไม่รู้โรย จากมวยบู๊แบบบุกสะบั้นหันแหลกครับเดี๋ยวนี้กลายเป็นมวยเชิงรับที่ชกด้วย ไอ คิว ด้วยสมองครับ แล้วก็เลือกเน้นอย่างเดียว ไม่ปะทะไม่บวกไม่แลกโดยไม่จำเป็นโอ้โหดักแทงซ้ายวันนี้เต็มทรวงอกเลยนะครับ แล้วดูเข้ามุมอับครับหมุนออกมา ไม่ไหวครับ ยกสุดท้ายบอกให้เดินเร่งเลยครับ ให้ต่อยให้บู๊แพ้เป็นแพ้ลุยอย่างเดียว แหมคุณแชร์แม่ธวัชชัยอายีช่วยกันใหญ่แล้วครับ สอนฉมวกเพชร ฉมวกเพชรนี่ถ้าหากว่าแซงหน้าไปขนาดนี้แล้วนี่ใครจะแซงกลับเขานี่ลำบากครับเพราะว่ากระดูกนั้นเหลือเกินจริงๆยกสุดท้ายครับ ชัยเดชไม่มีทางเลือกอย่างอื่นแล้วครับต่อยอย่างเดียวครับ ฉมวกเพชรก็หมุนวน ยกบังแม่เป็นการบังขาที่ร้ายกาจมากครับ ไฟที่แล้วได้โดนเตะขาเจ็บนะครับไฟนี้นี่มาบังขาเลยครับ ในขณะที่ชัยเดชก็มากะเจาะยางอย่างเดียวเหมือนกัน ยกสุดท้ายครับไปแล้วครับราคานี่สามสิบหนึ่ง สามสิบห้า หนึ่งแล้วนะครับ หมุนออกข้างนี่ร้ายมากเอาละครับชัยเดชก็ไม่ท้อแท้นะครับ เด้งเข่า ดูฉมวกเพชรดูเท้าครับดูครับแหมงัด ตัวนี้ร้ายมาก ตัวเองเป็นมวยเข่าอาชีพมาก่อนครับรู้ว่าจะมากระบวนท่าไหนป้องกันได้หมดดูครับหมุนลากเข้าเชือกแล้วครับแม่พิงเชือกดีกว่าน้องพี่ชอบเชือกมากระเชือกจริงๆวันนี้ มีเชือกประคองนี่ก็สบายไปแปดอย่างครับ นักมวยแก่นี่มักจะชกกันข้างเชือก พิงเชือกง่ายหน่อยครับดูครับโยกแม่โชว์ลีลาสายตาผลักแม่ ว่าวันนี้มาเนื้อจริงๆแยบ ชัยเดชนี่เห็นทีจะต้องทำฟอร์มอีกฟอร์มอีกหลายไฟนะครับกว่าจะมาขอล้างตาภาคสามกับฉมวกเพชรพอไฟนี้นี่แพ้เยอะครับ ฉมวกเพชรก็ไม่ทำนะครับโชว์ลูกสากลแล้วครับ ปิดปิดป้องป้องถีบถีบยันยัน คุณแชร์แม่ก็แหมสบายใจครับแบบนี้ ชัยเดชยังไม่ลดละความพยายามครับตัวเองเป็นมวยหมัดอาชีพอยู่แล้วครับเผื่อฟลุกครับต่อยหล่นขึ้นมานี่แหมมีโอกาสเอาชนะฉมวกเพชรโต้เหมือนกันโอ้โหยิงหมัด แยบแยบเอาแล้วครับยิงหมัดแยบบ้างล่อหลอกแล้วครับฉมวกเพชรตอนนี้ โยกหลบหลอก จะหมดยกอยู่แล้วครับชัยเดชก็ยังไม่ท้อแท้ครับ พยายามเต็มที่นะครับ ตัดลำตัวยิงบนอัดลำตัว ยิงลำตัว แหมยังต่อยหนักแน่นเต็มเหนียวทุกทีนะครับ ฉมวกเพชรก็พยายามย่อตัวแม่ลูกนี้โดนเข่าเต็มๆเหมือนกัน ล็อกเอาไว้หันไปชำเลืองมองเวลาครับ ว่ายกสุดท้ายแล้วแทนที่จะได้ชกสบายๆแต่ชัยเดชแกไม่ท้อแท้ครับ ฉมวกเพชรก็เลยเหนื่อยอีกหน่อยหนึ่งครับเอาละครับฝันศอกยิงหมัดชักโมโหแล้วน้องทำไมไม่หยุดสักทีพี่ชนะขาดแล้วยกสุดท้ายแล้วน้องเอาพี่เอาคืนบ้างแล้ว แทงแล้วครับยิงหมัดถีบยันต่อย ชักโมโหครับแทง ชัยเดชซึมเลยครับอุ้ยหมดยกพอดี แม่โชว์ชุดสุดท้ายครับ แฟนปรบมือชอบใจ เป็นไฟที่งดงามอีกไฟหนึ่งของฉมวกเพชรในรอบสองปีเลยทีเดียวนะครับ แม่ยังเป็นนักมวยเงินแสนที่ ยืนยาวที่สุดของเมืองไทยเลยทีเดียว ดูชุดสุดท้ายครับฉมวกเพชรนี่โกรธเหมือนกันครับที่ชัยเดชไม่เพลาสักทีครับก็เลย ฉายชุดใหญ่ครับ ลูกแทงเข่านะครับที่ทำให้เนี่ยครับ จุกไปเลยครับยืนแข็งเลยนะครับชัยเดช สงสัยฉมวกเพชรจะโกรธนะครับที่ชัยเดชไม่ เพลาไม้เพลามือหลังจากแพ้ไปแล้วนะครับในยกสุดท้ายนี่ก็เลยโชว์ซะเลยครับว่าน้องทำพี่แรงพี่ก็โชว์ชุดสุดท้ายดู